สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรดา หลักโพรัตน์ เจ้าหน้าที่ เป็นสามวันนะคะ โดยวันแรกเราจะเดินทางจากกระทรวงพมไปจังหวัดเพชรบุรีกัน เพื่อฟังบรรยายและศึกษากลุ่ม สาม หัวข้อนะคะ คือเรื่องการสกัดประเด็นสำคัญและความสอดคล้องกับบริบทของไทย เรื่องการจัดลำดับความสำคัญและกำหนดบทบาทของประเทศไทย และเรื่องการถ่ายไทยวัน ส่วนในวันที่สามนะคะ บรรยายสรุปสาระสำคัญจากการอภิปรายกลุ่มของวันที่สอง และให้ผู้แทนจากหน่วยงานสาขาเก้าค่ะ และรับฟังการบรรยายแนวทางการเสนอโครงการและขอคำรับการสนับสนุนงบประมาณ ผ่านสำนักเลขาธิการ
คุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการเสริมสร้างความร่วมมือภาคีเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานประชาคมสังคม และวัฒนธรรมอาเซียนของประเทศไทยในวันนี้ค่ะ
สาธารณสุข กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงแรงงาน กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงมหาดไทยนะคะ มีถ้าในระดับกรมก็มีทั้งกรมประชาสัมพันธ์เนาะ แล้วก็มีกรมพละ แล้วก็กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นเครือข่ายในการทำงานที่พม.เองต้องเรียนว่าไม่สามารถทำงานคนเดียวได้ แล้วก็จริงๆวันนี้เนี่ยท่านปลัดกระทรวงนะคะให้ความสำคัญ แต่ว่าเนื่องจากว่าท่านน่าจะยังมีงานไม่อยู่ทางต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยมอบหมายให้ให้ดิฉันนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้แทนในการมาเปิดโครงการในวันนี้นะคะ คงต้องบอกว่าเมื่อเป้าหมายการพัฒนาอาเซียนอยู่ที่การพัฒนาคนเป็นหลักสำคัญ นั่นคือเป้าหมายสูง นั่นคือเป้าหมายสูงสุด แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็คือการที่จะมีสังคมที่ดี มีความปลอดภัย แล้วก็มีความยั่งยืน ก็จึงไปไปเชื่อมกับ เอส ดี จี ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคงต้องบอกว่าในสามกลไกของอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคง และวันนี้ก็คือสังคมวัฒนธรรม ก็เป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาอย่างสมดุลไปพร้อมๆกันนะคะ เมื่อกี้นี้ทางผอ.การต่างประเทศบอกแล้วเกี่ยวกับในเรื่องของยุทธศาสตร์ ซึ่งมีการเขาเรียกว่ามีการยอมรับแล้วนะคะ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ สิบ ปี ในยุทธศาสตร์ สิบ ปีนี้ที่คิดว่าสำคัญที่สุดน่าจะอยู่ที่ การกำหนดว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร โดยที่ต้องมีการติดตาม แล้วก็จะต้องมีการประเมินผลว่าเป็นไปตามสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้หรือเปล่า ดังนั้นจึงเป็นความสำคัญของทุกท่านนะคะ ที่จะต้องมาร่วมกันระดมสมอง เพื่อท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะสามารถกำหนดท่าทีแล้วก็จุดยืนของประเทศไทยได้อย่างไรในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสาหลักเลย พม.เองเป็นในส่วนของการประสานงานนะคะ ก็เชื่อมั่นนะคะว่าการมีส่วนร่วมของผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะคะ จากกระทรวงต่างๆ ก็จะสามารถใช้ความสามารถของท่านลงไปดูงาน ท่านจะได้เห็นนะคะ ไม่ ไม่แน่ใจว่ามีใครเคยไปดูหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะไปดูมากกว่าหนึ่งครั้ง จะได้เห็นในเรื่องของท้องถิ่นที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ พื้นที่ว่าเป็นอย่างไร แล้วก็โครงการพระราชดำริ นั่นแปลว่าเขาใช้ความรู้ภูมิหลังทางสังคมนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระเมตตาของเป็นพระประมุขของของประเทศนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงได้พระราชทานโครงการเพื่อความเป็นอยู่ดีของประชาชนนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมเมื่อกี้พูดถึงพระราชวังด้วยนะคะ ก็ทั้งหมดสาม สามส่วนนี้อดีตปัจจุบันและจะเชื่อมไปสู่อนาคตได้อย่างไรนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้มีความสุขกับการได้ไปดูงาน แล้วก็หลังจากที่ได้เห็นแล้วท่านจะเห็นเบื้องหลังของความสำเร็จมาถอดบทเรียนมาแชร์ความรู้ประสบการณ์กันนะคะ แล้วก็มากำหนดทิศทางให้ให้ประเทศไทยได้ดำเนินไปอย่างถูกต้อง ก็ขอให้การดำเนินโครงการนี้นะคะ สามารถสำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้นะคะ เดินทางปลอดภัยสมองจะทำงานได้ดีถ้าเรามีความสุขนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านเตือนใจคงสมบัติค่ะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวขอกรุณา ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมกันถ่ายรูปหมู่กันที่ฐาน
สอง ขอหนึ่งสอง เรียบร้อย
ค่ะ จ้าเดินทางปลอดภัยค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ